จะเอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่ ร้อยบ่
สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่
จุก
หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่
อะไรจะมาจุกได้ไง
ห้าเจ็ด
จุกอะ
ห้า
ฮะ
ห้าเจ็ด ห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าหกสี่หกเจ็ดหก หกสามหก เก่งอ่ะน้องห้าหก
มันเก่งไม่ได้ถ้ามันจุก
เจ็ดสี่เจ็ด สี่เจ็ด
ก็บอกให้เล่นลูกกลิ้งเหมือนพ่อไม่เล่น
เก้าสองเก้า สี่ ห้า หกเจ็ด
ไม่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 
ว้าย
สควอตแทนได้ไหม ไม่ไหวอ่ะ อันนี้ไม่ได้จริงๆ มาสควอตนะ
ถ้าสควอตคุณไม่มีทางชนะผมได้หรอก
ผมมีไปท้าสควอตอีก กระโดดตบ
ออกไหมออกไหม
ไม่สู้ไปท้าสควอตบ่
อ้าวไม่หมุนทำไมล่ะลูก
เอามามามา เอามาเอามาสควอตอะ แต่ขนาดหนึ่งสองร้อย ครั้ง
ว่าเปิดว่ะ
สองร้อย
เปิดว่ะ
สองร้อย
เดี๋ยวมันช็อต
เด็กกวนเขาว่าแต่เด็กกวนเขาก็มีความสุข ว่าแต่เด็กกวนเขาก็มีความสุข
รู้หรือยังว่าลิงอะไร รู้หรือยังว่าลิงอะไร
บ่ห่างเลย
ไม่ต้องเลย
ทำไมกลัวอะไร
ไปกวนเขาอย่างเดียวโอ้ย
เริ่มถ่ายสต็อกแล้วนี่
ถ่ายยัง
คนหนึ่งก็อยากมีลูกคนหนึ่งก็อยากมีแม่พอดี พอดีเลยนะ
ลองได้ใช่ปะ
ไม่เดี๋ยว
เอาไหนบอกไม่เจ็บแล้วไงไหนบอกไม่เจ็บแล้ว
เดี๋ยวมันจะทะเลาะ
ถ้ารู้ผมถ่ายเนี่ยไม่ได้นะครับเนี่ย
แล้วไหวไง
เห็นไหมเห็นละ เห็นละ เห็นละ <laughs> เห็นละ <laughs> เอากาแฟพ่อจะได้กินไหมนี่
โอ้ยน้ำมันเดือด
เหรอ
อุ้ยน้ำมันเดือดแล้ว
นะฮะ
เดือดอะไรยังไม่ร้อนเลย
ห่างแล้วพอรู้ว่าผมถ่ายแล้วเมื่อกี้หันมาเห็นก็ เอาละครับโอเคครับแค่นี้ครับ
ต้องให้เราตรวจสต็อกอ่ะ
ตกที่ไหนได้ของเรารู้เมื่อไหร่มันเช่ามันเช่ามันที่ไปเนี่ย